สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะ ASMR ของเรานะคะ เราจะมากินนี่เลยช็อกโกแลต shot นะคะ ของ Original Dark ค่ะ จะเป็น shot ๆแบบนี้ ซึ่งอลังการมากๆเลยนะคะ อันนี้พี่ผาซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ หมดนี่เลย โอ้ เยอะมากถ้ากินหมดนี่นะคะพี่ผา <laughs> จะบอกก่อนว่าส่วนตัว Papapha ชอบกินช็อกโกแลตมาก ยิ่งเป็นช็อกโกแลตขมๆนี่ยิ่งชอบมากค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะจะแบบว่าฟินเวอร์วังอะไรขนาดไหนนะคะ น้องๆต้องตามไปดูเลยว่าเสียงกิน ASMR วันนี้จะอลังการขนาดไหน ถ้าอยากรู้นะกดไลค์ให้ Papapha ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์แล้วตามไปดูกันเลย
อร่อยมาก เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เป็นแดงๆแบบนี้ เย็นมือ เสียงเป็นน้ำแข็ง อร่อยมาก อร่อยอยากจะกินสักสิบอันเลย เย็น เย็นเจี๊ยบเลย ฟินมาก ชื่นใจ อร่อยมาก อร่อยมาก
ใช้ได้นี่นะคะทุกคนพี่พากินไปต้องสามหลอดแน่ซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้เลยนะจะเก็บใส่ช่องฟิตเอาไว้กินตอนที่แบบว่าเหนื่อยๆร้อนๆแก อันนี้นะกำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นมากๆเลยนะคะพี่พาก็ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตมานะคะเขาจะมีสองรสชาตินะมันจะเป็น dark เลยเห็นไหมอันนี้มันจะเป็นแบบขมไปเลยนะแล้วมันก็จะมีแบบที่มันแบบว่าขมน้อยกว่านี้นะเป็นสีแดงเนาะส่วนตัวปาปาภาชอบกินแบบว่าขมมากๆก็เลยแบบเลือกรสชาตินี้มานะแต่ถ้าใครสนใจอยากไปสั่งซื้อเดี๋ยวพี่พาให้ ไอ ดี ไลน์ อะไรเขาไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้เนาะก็อันนี้นะเราก็ซื้อมากินส่วนตัวนะ <laughs> เยอะมากๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยมันก็จะเป็นคล้ายๆไอติมอ่ะคือแท่งละยี่สิบห้าบาทเองนะอันนี้มันก็จะเหมือนเป็นกินไอติมแท่งละยี่สิบห้าบาทแต่ถ้ากินทีเดียวสามรอบแบบนี้ก็จะเป็นสาวพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ <laughs> ถ้ายังไงคลิปนี้เราผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะอยากให้เอาอะไรมากินอีกใน เอ เอส เอ็ม อาร์ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปได้แน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ข้าวเย็น